ลักษณะของจิตที่ละกามตามพุทธวิธี หากปฏิบัติกายานุปัสสนามาตามลำดับ อย่างน้อยต้องมีทุนรอน เช่นสมาธิจิตและสติสัมปชัญญะบ้างแล้วพอสมควร มิใช่จิตนึกคิดสามัญที่ขาดกำลัง ขาดความแข็งแกร่ง ค้ำจุนการรู้ การพิจารณากายในมิติของความน่ารังเกียจ อีกประการหนึ่งถ้าฝึกวิภาวนาตามพุทธวิธีไม่ว่าจะเป็นสมถะหรือวิปัสสนา เราจะมีทุนอีกชนิดหนึ่ง คือเรื่องการตั้งมุมมอง ความเห็นหรือทิฏฐิ ว่าจะทำเพื่ออะไร เมื่อรู้จุดมุ่งหมายชัดเจนแล้วว่าเพื่อละความยินดีในกาม ซึ่งเมื่อละได้แล้วย่อมมีจิตใจปลอดโปร่ง เหมือนถางถนนหนทางให้กว้างโล่ง เดินจิตเป็นวิปัสสนาได้ง่าย สะดวกกว่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าใครกล้ากลัวๆอยู่ เกรงจะเจอแต่ความน่าสะอิดสะเอียนแห้งแล้งน่าเหน็ดหน่าย ทำให้สุขภาพจิตเสียอยู่ดีไม่ว่าดี หาเรื่องทำให้อยากอาเจียนเล่น อันนี้ต้องลองมาดูสภาพภายในที่พระพุทธเจ้าตรัสบรรยายไว้ในกาย คตา กายคตายะคตาสติสูตร หลังให้พิจารณากายตามนัยยะแห่งปฏิกูลมนสิการ เมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาท มีความเพียรส่งตนไปในธรรมอยู่อย่างนี้ ย่อมละความเพียรพล่านที่อาศัยเรือนเสียได้ เพราะละความดำริพล่านนั้นได้ จิตอันเป็นไปภายในเท่านั้นย่อมคงที่แน่นิ่งเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่น ผลของการปฏิบัติอย่างถูกต้องและเป็นไปตามลำดับจะให้ผลเช่นนี้จริงๆ หากปฏิบัติอย่างอาจหาญรู้ความเน่าเหม็นน่ารังเกียจของกายจนจิตถึงความทิ้งอาการดำริพล่านในกามได้ที่เหลืออยู่ในใจย่อมประจักษ์เองว่าคือความปลอดโปร่งโล่งตลอด มีแต่ความวิเวกในภายใน ตั้งมั่นผ่องใสเป็นธรรมเอกได้ในที่สุด แต่หากยิ่งปฏิบัติสุขภาพยิ่งเสื่อมโทรมหาผลดีอันใดไม่ได้ อันนี้ก็จำเป็นต้องสำรวจว่าทุนของเราจากบัพพะก่อนๆของหมวดกายานุปัสสนานั้นมีพอจะอุดหนุนหรือยัง หรือว่าวิธีกำหนดจิตของเราเป็นอย่างใดระหว่างรู้เห็นตามจริงกับเอาแต่คิดมาก สองอย่างนี้ต่างหาก สองอย่างนี้ต่างกันมาก หากรู้เฉยๆ เห็นเฉยๆว่าลักษณะของความโสโครกของอวัยวะต่างๆเป็นอย่างนี้ หาได้มีดีน่าใคร่น่าลองเสพซ่องตรงไหน เท่านั้นก็เป็นอันดับความพล่านอยากในกามลดลง จบหน้าที่ไปก็ไม่มีอะไร กระทบกระเทือนสุขภาพจิตแต่หากรู้นิดหน่อยแล้วย้ำคิดจนเหมือนมีภาพภูตผีมาหลอกหลอนโดยขาดหลักขาดสติรู้ความเป็นกายปัจจุบันตามจริงอย่างนั้นน่ะอาจจะเป็นปัญหาขึ้นมาได้เพื่อให้แน่ใจว่าฝึกปฏิกูลมนสิการบัพพะแล้วจะรับแต่ผลดีก็ควรไล่ลำดับจากคิด ควรจะไล่ลำดับจากคิดแบบอ่อนๆไปจนถึงขั้นเตรียมตั้งรับสภาพน่าสะพรึงกลัวด้วยวิธีทางสมาธิอันประกันว่าจิตพร้อมส่องรู้ด้วยความ หนักแน่นเป็นกลางอย่างดีต่อไป แนวทางฝึกขอให้พิจารณาว่าลมหายใจเป็นสิ่งที่ละเอียดกว่าผมขนเล็บฟันหนังกระดูกและอวัยวะอันจับต้องได้ทั้งหลายเมื่อใครฝึกตามรู้ได้จนกระทั่งเกิดจิตเห็น นิมิตลมหายใจสว่างชัดอยู่ในภายในก็ไม่แปลกเลยถ้าหากจะใช้จิตอันทรงคุณภาพสว่างไสวระดับเดียวกันนั้นเข้ารู้เข้าเห็นนิมิตความเป็นวัตถุหยาบในกายหรือถึงแม้ ยังเห็นไม่ได้ถนัดอย่างน้อยก็ใช้อานาปานสติ ช่วยรู้กายโดยความเป็นปฏิกูลได้ดังเช่นที่พระพุทธองค์ตรัสถึง อานิสงส์ของอานาปานสติสมาธิไว้ใน ทีปสูตรความว่าถึงแม้ภิกษุ พึงหวังว่าเราพึงเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูลว่าเป็นปฏิกูลอยู่ก็พึงมนสิการ อานาปานสติสมาธินี้แหละให้ดีการรู้ชัดในอิริยาบถ ต่างๆอย่างต่อเนื่องก็คือการ รู้ความเป็นก้อนกายนั่นเองเมื่อรู้ความเป็นกายดีก็ย่อมรู้ตำแหน่งแหล่งที่ของอวัยวะภายนอกเช่นผมอยู่บนสุดขนกระจายตามส่วนต่างๆเล็บ อยู่ปลายนิ้วและนิ้วมือและนิ้วเท้าฟันอยู่ในปากหนังคือส่วนหุ้มกายทั้งหมดนับแต่ หัวจดเท้าเป็นต้น